ยาวเลยครับจังหวะนี้ ลงมายาวเลยครับนะ ไอแดงมันรอดักรังแกพวกเรา <laughs> ไอแดงมันคือนักสู้มันรอรังแกเราเดี๋ยวผมจะจัดการมันแต่ว่าผมไม่มีที่ตีนี่หว่าผมจัดการมันยังไงดีวะ ผมทำอะไรมันไม่ได้เลยอะเฮ้ย ผมก็ลืมไปว่ามันขึ้นข้างๆได้แต่ผมไม่ขึ้นข้างๆนะมันกระโดดเล่นออบบี้เฉยๆนะครับจังหวะนี้ ไป ไปครับจังหวะนี้โอเคเลื่อนเต็มแล้วนะทุกคนนะวิ่งไปต่อครับจังหวะนี้ ไปเลย อุ้ยไอแดงมาแล้ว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  เฮ้ยมันรอแกล้งผมมาพวกนี้นะครับนะ ไปเลยผมว่าไม่รอดไหมเนี่ยเอ้ยรอดว่ะเฮ้ยไอแดงมันโดนมันโดนไล่ใช่ไหม โดนไล่ที่มันโดนเจ้าที่ไล่ที่เอ้ย เอาล่ะเอาใครเหยียบอ่ะอ๋อมันมีคนหนึ่งคนที่หายตัวนะครับ <laughs> ยังเห็นอยู่ ไปครับจังหวะนี้ เอามีคนไอคนนั้นไปไหนแล้วล่วงไปแล้วนะครับไอขาว วิ่งไปด้วยกันซะแท้ๆนะ วิ่งไปด้วยกันแท้ๆแต่ว่าล่วงไปแล้วนะไปวิ่งไป โอ้แม่งเอ้ยจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ไปกระโดดขึ้น โอ้โหแล้วข้างหน้าคือดักไงคือดักเกิดไง ฮึจึ๊บโอ้โหสวยงาม <laughs> สวยงาม ไปละไอแดงลาก่อนโชคดี my bro ไปละไอแดง มันรอแกล้งผมนะไอแดงเนี่ยดูทรงอ่ะเฮ้ยอะไรบินมาเต็มอะไรเนี่ยโอ้ ไม่มีคนบินมาเต็มเลยอ้าวตายกันหมดโอ้มีคน มีคนเติมนะครับนะ ให้เราตายกันหมดนะครับนะ โอ้โหแล้วตายหมดงี้คือของหายปะ เฮ้ยมีคนแบบโรคจิตเติมตัง ฆ่าทุกคนนะครับไอ้บ้า ทุกคนเริ่มเล่นใหม่หมดนะเฮ้ยแล้วคนที่มีโปรพิเศษก็หายไปหมดเลยใช่ไหม ทำไมเหมือนคนไม่ไม่บินกันนะครับ คือหายไปเลยปะตายแล้วหายไปเลยปะนะครับอ๋อยังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ ไปครับทุกคนจังหวะนี้ วิ่งตามตามกันไปฮะมันจะมีคนรอดักกระทืบเรานะครับอยู่ข้างหน้านะครับผมบอกเลย ไปครับไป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  โอ้โห เออล่วงไปซะรีบร้อนนะ <laughs> รีบร้อนก็ล่วงไปซะไอเวน โอ้ย เจ็บๆเลยจ้า เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเพื่อนโอ้ยเจ็บโอ้โห โอ้ยไอเวนเอ้ยมันทำผมอีกแล้วนะครับมันรอโอกาสอันแสนดุเดือดทำร้ายผม เวนเอ้ย โอเค เออผมจำได้ว่าตรงเนี้ยมันสามารถปีนปีนไปได้ใช่ไหม มันจะปีนตรงนี้ได้อะยังไงนะ มันทำยังไงวะไอ้ข้างๆเนี่ยมันปีนยังไงวะผมเคยเห็นดูในคลิปนะครับเขาทำไง ยังไงวะ ยังไงวะ เฮ้ยผมอยากทำได้นะมันทำไงวะไอ้แบบว่าปีนข้างๆนะครับ โคตรเท่แต่มันทำไม่ได้นะครับทุกคนโอ้โหมันรอแกล้งนะพวกนี้นะครับนะ เฮ้ย รอดว่ะ โอ้ยแกล้งแล้ว โอ้ยเมื่อไรจะข้ามไปได้วะเนี่ย ไปนำแล้วไอ้ขาวโชคดี โอ้ยแดงมันรอแกล้งนะครับดูทรง อุ้ยไปแล้วโอเค โอ้โห ไอเบคอนว้าว ว้าวเข้าไป ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมไม่ได้เช็คกล้องเลยกล้องมันเป็นเอียงๆหรือเปล่าเนี่ย โอเคกล้องปกติไป ฮุกใกล้ได้ยังวะอีกสามสิบวิ สวย ได้คือมันไม่ให้ผมเดินทางใช่ไหม เนี่ยไอ้นี่มันรอแกล้งนะครับทุกคนนะ ดีนะมีฮุกอยู่เดี๋ยวผมขึ้นฮุกไป อ่านะ นั่นไงไอ้นั่นมันรอแกล้ง ตบมาเลยเพื่อนตบมัน โอ้ตบไม่ได้อีกโอ้โอ้ยเฮ้ยจังหวะนี้แหละที่มันโมเวลาอ้าล่วงเอง อุ้ยรีบร้อนอีเวนเอ้ย เอารับเลยครับ ไม่ไหวแล้วบินขึ้นเลยครับจังหวะนี้ ไม่ไหวละ อ่ายิงขึ้นไปในจังหวะนี้นะครับ อ่าฮะมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาอยู่ได้แล้ว ไอ้พวกหน้าโง่เอ้ย อยากได้นี่วะที่ตบวะ แม่งเอ้ยต้องรอกี่นาทีวะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่านะครับผมว่าถ้าผมฮุกตรงนี้ข้างๆไปน่าจะขึ้นถึงอยู่ โอเค ค่อยๆค่อยๆฮุกขึ้นไปนะครับ <laughs> ได้ปะผมว่าข้างๆนี้น่าจะได้นะครับ แต่แบบ จี เอ็ม ไม่รู้ไงว่าแบบนี่คือสูตรโกงไงนะ ผมว่าได้วะข้างๆเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปเอามือก่อนเดี๋ยวโดนไอ้แดงกับไอ้ ที เค สักอย่าง <laughs> โดน โดนแน่ไอ้พวกเด็กชั่วนะไอ้พวกเด็กชั่วเนี่ย ค่อยๆขึ้นไป ไปข้างๆตรงเนี้ยเนี่ยเออตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันน่าจะได้ปะ ผมไปอยู่ริมๆตรงนู้นแล้วก็เกาะไปสูงๆสุดน่าจะพอได้ปะเดี๋ยวผมลองดิ ไม่เคยดูนะครับทริคนะ ลองดูดิว่าเผื่อว่ามันจะเป็นทริคนะครับ อ่ามานี่ดิ ริมสุดเลยแล้วก็ กดสูงที่สุด เฮ้ย บินเลยสูงเลย โอ้โหยาวเลย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยจะถึงสุดแล้วเอ้ยจะถึงสุดแล้วเว้ยเว้ย เตรียมไอ้แดงกับไอ้ทีเคโดนตีกระเด็นหน้าแหกแน่นอนนะไม่ได้ตีมันผมนอนไม่หลับวันนี้นะครับบอกเลย ตีหน้าให้มันหน้าโยกเลยครับทุกคนผมบอกเลย ตรงนั้นเหรอ ใช่ไหม โอ้ยนั่นอยู่ๆก็ตายหูตรงนี้มันเป็นออบบี้แดงนะครับก็คือแบบถ้าโดนก็คือตายนะครับเป็นออบบี้แบบ ออบบี้น้ำแดงนะครับ ผมจะไปยังไงดีวะ จะขึ้นยังไงวะ ต้องลองดูนะครับ ข้างๆนี่ก่อนแล้วก็ ไปตรงนู้นได้ไหม